สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากๆนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะครับ ที่แบบโหเปิดมามากกว่าแบบ เกือบ30 ปีแล้วอะครับ นะครับ นี่ก็คือร้านตรงข้ามที่เราจะไปนะ แต่ว่าที่จอดรถจะยากนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สักครู่หนึ่ง เนี่ยครับ มาเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่เลย นี่ครับ ก็จะเป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงถนนหลังเมืองนะครับ
บอกเลยนะครับว่าถ้ามาร้านนี้จะต้องสั่งเกาเหลาเนื้อนะครับที่เป็นเกาเหลาเนื้อรวนแบบนี้นะครับจุดเด่นก็คือเนื้อตุ๋นนะครับที่แบบเนื้อนุ่มมากนะครับไม่เหนียวเลยแล้วก็เป็นเนื้อหนึบหนับด้วยนะครับคือปกติเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันจะมีกลิ่นคาวๆใช่ไหมครับแล้วก็เนื้อแบบเหนียวมากๆอันนี้แบบไม่เหนียวครับมันเป็นเหมือนกับมันละลายในปากครับแล้วก็จะมีเป็นเนื้อหมักธรรมดาด้วยนะครับที่ไม่ใช่เนื้อตุ๋นก็อร่อยนะลูกชิ้นก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับ จุดเด่นก็คือจะต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เกาเหลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสั่ง2อย่างนี้นะครับโอ้โฮกำลัง full option พอดีเลยคือถ้าไม่กินเกาเหลาก็ถือว่าพลาดนะครับแล้วบอกเลยว่าเนื้อร้านนี้เด็ดมากนะจำเป็นต้องกินเยอะๆมากเลยโอปป้ามาแต่ละทีนะครับก็2ถ้วย3ถ้วยนะครับ อร่อยมากเลยครับ ร้านอยู่ติดกับอาชีวะขอนแก่นนะครับ